สวัสดีครับลูกเพจทุกท่านครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร 2018 นะครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยครับก็วันจันทร์นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของ เขาเรียกว่าภาพนั้นยานี้นะครับ EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 12 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็จะเป็นการนำเสนอในอีกรูปแบบหนึ่งของทางเพจเรานะครับเราก็จะเน้นเรื่องของการนำเอาภาพปัญหาในแปลงที่เกิดขึ้นกับแปลงเกษตรกรจริงๆมานำเสนอ1ภาพบอกว่าภาพนั้นคืออะไรนะครับแล้วก็บอกว่าต้องใช้ยานี้นะครับก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับท่านที่เป็นผู้ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับบางคนก็เป็นเรียกว่าแฟนตัวยงแฟนพันธุ์แท้กันเลยนะครับตามกันมา 3-4 ปีก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีภาพอะไรมานำเสนอบ้างแล้วก็ใช้ยาอะไรนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมเลยแล้วกันนะครับเราเริ่มกันเลยแล้วกันภาพนั้นยานี้นะครับภาพนั้นภาพแรกครับเป็นของ คนที่ปลูก พริกนะครับ คนที่ปลูกพริกนะครับพริกขี้หนูพริกอะไรก็แล้วแต่นะครับ มีอาการงองอนะครับภาพนั้นนะครับภาพนั้นเม็ดงองอแบบนี้นะฮะ ภาพนั้นคืออะไร นะครับสังเกตอีกนิดนึงนะครับให้ดูที่ใบยอดนะฮะอันนี้ผลพริกอันนี้ใบยอดใช่ไหมฮะมันจะมีอาการหงิกๆตั้งขึ้นชัดเจนครับก็พวกนี้ก็เกิดจากเพี้ยไฟนั่นเองนะครับถ้าเพี้ยไฟเล็กๆน้อยๆนะครับก็ใช้ เดี๋ยวนะครับผมหยิบยาก่อนก็ใช้พวกกลุ่มนี้นะครับถ้ามันเอาอยู่นะถ้าไม่ได้มีการระบาดมากก็ภาพนั้นยานี้นะครับก็คืออิมิดาโคพิดนั่นเองนะครับก็ใช้พวกนี้ได้เลยก็ซอง100 กรัมเนี่ยก็เอาสัก100 ลิตรก็น่าจะโอเคนะครับลองฉีดดูก่อนถ้ามันไม่อยู่นะครับก็ขยับขึ้นมานะครับจะใช้เป็น ตัวพวกนี้ก็ได้เป็นกลุ่มเมื่อกี้นี้กลุ่ม 4A เนาะลองขยับมาเป็นกลุ่ม 6 ก็ได้เป็นตัวนี้นะครับภาพนั้นยานี้นะครับเป็นอีมาแมกตินก็ได้ครับลองดูนะครับว่าเพี้ยไฟเอาอยู่ไหมแต่ถ้าท่านบอกโอ้ยเสียเวลาเอาแบบจบๆเลยดีๆไปเลยนะครับก็เดี๋ยวหยิบให้ดูว่าจะมีตัวไหนบ้างก็จะมีกลุ่ม5นะครับสไปนิโทแลม 25% ตัวเนี้ย ผมค่อนข้างการันตีนะครับว่าดีแต่ก็ราคาสูงนิดนึงนะครับอัตราใช้อยู่ประมาณ 5-7.5 กรัมไม่เกิน 10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ต่อไปมียาตัวไหนอีกมียาตัวนี้นะครับเป็นยาใหม่เป็นยากลุ่ม 1A นะครับชื่อสารว่าฟอร์มีทาเนตไฮโดรคลอไรด์นะครับก็เป็นยาเพี้ยไฟอีกตัวหนึ่งเป็นยาตัวใหม่นะครับภาพนั้นยานี้นะครับโอเค ผ่านไปครับ ภาพที่2เป็นภาพอะไร ภาพที่2เป็นภาพแปลงข้าวโพดนะครับโอ้โหมองไม่เห็นข้าวโพดแต่เห็นพอเห็นแนวนะฮะพอเห็นแนวปลูกข้าวโพดนิดๆนะครับภาพนี้ก็คือหญ้ามันท่วมแปลงข้าวโพดดูแล้วแปลงนี้ก็สัก10กว่าวันน่าจะได้นะครับยาที่เหมาะที่จะใช้นะครับ แบบสาดไปเลยไม่ต้องคิดมากนะครับก็เอาตัวนี้แล้วกันมีโซไตโอนบวกอะทาซีนนะครับขวดหนึ่งประมาณ2ไร่นะครับก็ปกติก็ต่อน้ำ200 ลิตรนะแต่ก็ต้องดูว่า200 ลิตรของท่านนะปลูกได้กี่ไร่นะครับฉีดได้กี่ไร่ถ้า2ลิตร ถ้า200 ลิตรได้2ไร่ก็1ขวดพอดีนะครับแล้วก็ลองดูนิดนึงถ้ามันมีพวก เขาเรียกว่า เครือนะครับเครือหรือว่าใบกว้างเยอะๆท่านสามารถเติมตัวนี้ก็ได้นะครับฟูล็อกซิเพอร์เมปทิลนะครับขวดหนึ่งประมาณสัก 4-5 ไร่สูตรก็คือเอาตัวเนี้ย2ขวดอันนี้ขวดหนึ่งนะครับใช้ได้ประมาณสัก5ไร่นะครับก็ฉีดทับข้าวโพดไปเลยนะครับข้าวโพดน่าจะอยู่ระยะที่ดีที่สุดก็อย่าเกิน20วันหญ้าเล็กๆอยู่มันจะฆ่าง่ายนะครับโอเคแต่ถ้าแปลงนั้นอาจจะมีพวกหญ้าขน หญ้าขโยงนะครับพวกนี้จะยากหน่อยหรือว่าข้าวฟ่างผีมันก็จะไม่ได้อาจจะต้องเติมพวกนิโคซัลฟูรอนเข้าไปสักนิดหนึ่งแต่ก็ต้องดูสายพันธุ์ด้วยเนาะถ้าเป็น6848นี่งดเลยนะครับโอเคนะครับ ต่อไปภาพนั้นคืออะไรคราวนี้เป็นนาข้าวบ้างนะครับ เห็นไหมฮะหญ้าอะไรเอ่ยนะครับคนที่ปลูกข้าวจะรู้ครับตัวนี้จะเป็นสโหนนะครับสโหนแดงนะครับใบคล้ายๆพวกมายาลาบอะไรพวกนี้นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับก็ น่าจะใช้ตัวนี้แล้วกันที่ผมแนะนำบ่อยๆนะครับ นี่เลยนะครับสโหนในนาข้าวนะครับภาพนั้นนะครับยานี้เลยนะครับโอเคนะครับภาพนั้นยานี้นะครับก็คือตัวนี้เป็นอะมิโนไพราลิดโพแทสเซียมไปบวกกับไตโกเพอร์เนาะตัวนี้ขวดหนึ่งก็ได้ประมาณ 10-12 ไร่นะครับก็ใช้สบายๆอัตราใช้อยู่ประมาณ 25 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับก็ ฉีดผ่านๆได้เลยไม่ต้องไปจี้ไปอะไรมากนะครับก็โอเคข้าวค่อนข้างปลอดภัยนะครับอย่าไปจี้เยอะนะครับก็ ถามว่าถ้าตัวนี้สโหนในนาข้าวตัวนี้ตอบโจทย์นะครับใช้ได้เลยนะครับปลอดภัยหรือว่าเป็นพวกเครืออื่นๆหรือเป็นหญ้าเทียนนานะครับหรือว่าตระกูลกกก็พอได้นะครับตัวนี้นะครับไปได้เลยนะครับต่อนะครับไปอย่างรวดเร็ววันนี้นะครับต่อไปน่าจะเป็นมะเขือนะครับมะเขือ มีอาการแบบนี้ครับเชื้อราขึ้นมาจากทางดินอีกแล้วนะครับหน้าฝนนะครับ ในมะเขือวันนี้อาจจะเป็นเชื้อราที่เกิดจากพวกเชื้อราคอดินอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ลามขึ้นมานะครับผมแนะนำแบบนี้นะครับภาพนั้น ยานี้ใช้2ตัวนี้เลยครับถ้า ลดทางดินเพื่อฆ่าเชื้อในดินก็ใช้กรดฟอสฟอนิกนะครับอันนี้อัตราใช้อยู่ประมาณ50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับก็ลดเอาเลยนะครับอาจจะสักห่างกันสักอย่าให้เกิน 5-7 วันนะครับก็ฆ่าเชื้อในดินได้แล้วก็ใช้ตัวนี้คลอโรทานิลบวกเมตาแล็กซิลเอ็มฉีดทางใบฉีดทางโคนตรงที่เน้นไปที่ตรงที่มีปัญหานะครับบริเวณโคนดินคอดินได้เลยนะครับตัวนี้โอเคอัตราใช้อยู่ประมาณ 25-30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับโอเคภาพนั้นยานี้นะครับโอเคไปต่อครับ ต่อมาตอนนี้กำลังระบาดหนักครับโดยเฉพาะข้าวโพดนะครับโอ้โหหลากหลายมากครับวันนี้มีขอบข้าวโพดตัวนี้เห็นดำๆนะครับ เริ่มเป็นเชื้อราแล้วแต่จริงๆแล้วอาการนี้เกิดจากเพี้ยกระโดดนะครับตอนนี้มีเพี้ยกระโดดเข้ามาอยู่ใน แปลงข้าวโพดนะครับเป็นบางคนก็เรียกเพี้ยจักจั่น ท้องขาวอะไรพวกนี้นะครับจริงๆก็คืออยู่ในกลุ่มเพี้ยกระโดดนั่นแหละ นะครับผมแนะนำแบบนี้ นะครับ ภาพนั้นยานี้นะครับโอเคถ้าพื้นๆเราก็ใช้อิมิดาธรรมดาก็ได้ 70% WG นะครับแล้วก็ถ้าให้ดีไปเลยท่านใช้ตัวนี้เลยครับไพมิโทซีนเป็นยา ตระกูลเพี้ยกระโดดโดยตรงนะครับแต่ก่อนนี่ใช้กันเยอะมากเลยนะข้าวตอนนี้สงสัยไร่ข้าวโพดจะต้องกลับมาใช้กันแล้วนะครับอาจจะใช้คู่กันก็ได้จะได้ประหยัดนะครับแล้วก็ทำให้แมลงดื้อยาได้ยากขึ้นนะครับเพราะว่ามี2กลไกออกฤทธิ์จากกลุ่ม 4A และกลุ่ม 9B โอเคภาพนั้นคือเพี้ยกระโดดใน ข้าวโพดนะครับใช้ยานี้นะครับโอเคอาจจะใช้ก็ คร่าวๆเนี่ยคู่นี้ก็น้ำสัก100 ลิตรนะครับไม่เกิน200 ลิตรน่าจะกำลังดีนะครับโอเคผ่านไปครับ ไปต่อเนื่องเลยนะครับ ต่อมามีปัญหาใครที่ปลูกหยอดข้าวโพดนะครับอีกแล้วข้าวโพดนะครับมีปัญหาหญ้าอะไรเอ่ยนะฮะหญ้าใบกว้างนะครับหญ้าจีนแดงบางคนก็เรียก หญ้ายางนะครับยางอึ่งอะไรพวกนี้นะฮะก็แล้วแต่จะเรียกนะครับแล้วแต่พื้นที่เนาะเรียกไม่เหมือนกันเนาะคนละภาคก็เรียกไม่เหมือนกัน ใช้ยาตัวไหนได้นะครับ ก็ใช้ตัวที่ผมบอกว่าเมื่อกี้เอามาบวกค่าใบกว้างค่าเครือในข้าวโพดตัวนี้เลยครับ ฟูล็อกซิเพอร์เมพิลนะครับตัวนี้ฉีดทับข้าวโพดได้เลยจนถึงข้าวโพดอายุประมาณไม่เกิน40วันนะครับปลอดภัยได้น่าจะได้ทุกสายพันธุ์ครับแต่6848เนี่ยถามว่าก็ฉีดได้แต่รู้สึกว่าจะมีอาการมั่งนะครับอาจจะฟุบนอนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ฟื้นขึ้นมานะครับไม่มีปัญหานะครับภาพนั้นยานี้ก็คือภาพนั้นคืออะไรหญ้ายางนะครับยางอึ่ง ปอจีนแดงในข้าวโพดนะครับใช้ตัวนี้เลยนะครับอย่าไปใช้พวก 2CD ฉีดทับนะครับข้าวโพดนอนเลยนะครับให้ใช้ตัวที่ผมแนะนำเนาะ ต่อมาไปต่อเนื่องเลยครับ ตูดแบบนี้นะครับในมะเขือเปราะตูดแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เลยเป็นลายๆแบบนี้เห็นชัดเจนเลยครับอันนี้ไม่ต้องคิดมากครับโดนอะไรเอ่ยโดนเพี้ยไฟไถนะครับเพี้ยไฟเมื่อกี้ก็ยาเดียวกันที่ผมบอกถ้าตัวนี้อิมิดาเอาไม่อยู่แล้วนะครับก็เอาแบบสุดๆไปเลยก็ต้องเป็นตัวนี้แหละ นะครับสไปนิโทแลม 25% WG จากกลุ่ม5นะครับอัตราใช้ถ้าแบบนี้นะ10 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรจบไปเลยฉีด2ทีเลิกหายครับตูดสวยเหมือนเดิมนะครับโอเคอ้าวยังอยู่ที่ข้าวโพดอีกนะครับตอนนี้เป็นกันเยอะมากเลยหน้าฝนใครหยอดข้าวโพดโดยเฉพาะ พื้นที่ที่เป็นแปลงนาหรืออะไรพวกนี้นะครับจะเจอกันเยอะมากโดยเฉพาะ ที่ทำหลังจากปลูกข้าวแล้วก็มาทำข้าวโพดอะไรกันนี้นะครับมันจะเจอปัญหาตัวนี้ลาน้ำค้าง นะครับภาพนั้นคือลาน้ำค้างนะครับก็ต้องคลุกเมล็ดก่อนครับถ้าดีที่สุดนะต้องคลุกเมล็ด แล้วก็ฉีดอีกครั้งหนึ่งประมาณข้าวโพดสัก7วัน14วันนะครับก็คือใช้สารตัวนี้ นะครับไดเมโทมอฟนะครับเป็นสารกลุ่ม40จากของยาเชื้อรานะครับอัตราใช้20 ซีซีต่อเม็ดข้าวโพด1กิโลนะครับก่อนที่จะหยอดท่านเอาถุงใหญ่ๆมาเลยใส่ยาไป20 ซีซีขยี้ขยี้ขยี้เสร็จเอาข้าวโพด1กิโลใส่เข้าไปก็เคล้าเขย่าเขย่าเขย่าเคล้าเคล้าแล้วก็ผึ่งให้แห้งสักพักแล้วก็เอาไปหยอดนะครับรับประกันได้เลยว่า 80-90% จะไม่เป็นนะครับพอมันงอกขึ้นมา7วันแล้วท่านก็ฉีดอีกรอบหนึ่ง14วันฉีดอีกรอบหนึ่งอัตราใช้ประมาณสัก20-25 ซีซีตอนฉีดนะครับตอนคลุกเมล็ดคือ20 ซีซีต่อเมล็ดพันธุ์1กิโลนะครับแบบนี้ก็จะทำให้ท่านรอดพ้นจากราน้ำค้างราน้ำค้างเป็นแล้วรักษาไม่ได้นะครับสำคัญมากท่านอย่าคิดว่าเดี๋ยวเป็นแล้วก็ไปค่อยฉีดไม่ได้ครับไม่หายนะครับต่อมานะครับตอนนี้หน้าฝนในมันสำปะหลังบ้างนะครับเรายังวนๆอยู่ในพืชไร่เนาะนะครับอาการนี้พลิกหลังใบให้ดูนะครับลักษณะแผลเป็นเหลี่ยมๆฉ่ำน้ำแบบนี้ชัดเจนครับ เกิดจากเชื้อแน่นอนนะครับก็ต้องเป็นเชื้อแบบนี้ลักษณะฉ่ำน้ำก็คือแบคทีเรียนะครับแต่ตอนนี้โรคใบไหม้ในมันสำปะหลังเริ่มเยอะนะครับก็แนะนำแบบนี้ให้ใช้ยาเชื้อราควบคู่กับยาแบคทีเรียไปเลยนะครับถ้าท่านเอาแบบว่า ไม่แพงมาก ก็แนะนำแบบนี้นะครับโทษทีนะครับแนะนำแบบนี้ นะ แนะนำแบบนี้ใช้คลอโรทานิลบวกเมตาแล็กซิลเอ็มมาบวกกับซิงค์ไทอะโซลนะครับภาพนั้นยานี้นะครับหรือว่าถ้าเอาดีขึ้นท่านก็ใช้ยาแบคทีเรียดีๆไปเลยไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วยาแบคทีเรียผมเดี๋ยวหาก่อน นี่ก็ได้ครับ ใช้ตัวนี้ก็ได้เจนต้าไมซินซัลเฟตบวกกับออกซิเตตราไซคลินไฮโดรคลอไรด์นะครับอันนี้คือฆ่าเชื้อแบคทีเรียตัวนี้คือฆ่าเชื้อรานะครับก็ใช้ร่วมกันได้เลยนะครับภาพนั้นคือใบ จุดแบคทีเรียในมันสำปะหลังนะครับใช้ยาที่ผมบอกเนาะโอเคผ่านไปอ้าวตอนนี้ปัญหานี้เกิดขึ้นกับข้าวโพดครับ เห็นข้าวโพดไหมเอ่ยเห็นอยู่เนาะเป็นเม็ดๆนะครับ นั่นคือฝักไม่ได้มีใครไปรูดเม็ดออกนะครับเม็ดมันติดน้อยมากนะครับปัญหานี้ตอนนี้เจอกันเยอะครับช่วงที่ข้าวโพดออกไหมนะครับ จะมีเพี้ยไฟนะครับเข้าไปลุมกินดูดน้ำเลี้ยงมากเลยทำให้ไปรบกวนการผสมเกสรทำให้การติดไม่ดีฝักหนึ่งมีเม็ด2เม็ดหรือแบบว่าแทบไม่มีเลยนะครับเป็นมีแต่แกนนะครับให้ระวังยาเพี้ยไฟเมื่อกี้ง่ายๆที่ผมแนะนำก็คืออิมิดานะครับจะเป็นรูปน้ำรูปครีมรูปเม็ดก็ได้ภาพนั้นก็คือยานี้เลยนะครับหรือถ้าเอาดีไปเลยก็ต้องแบบนี้ครับภาพนั้นยานี้นะครับ เห็นไหมฮะข้าวโพดให้ดูอีกทีน่ากลัวมากนะครับปลูกข้าวโพดแล้วได้แต่แกนไม่ได้เม็ดเลยนะครับโอเค นะครับไปต่อนะครับ ยังพอมีเวลานะครับ อันนี้จะเป็นโรคในพริกบ้างนะครับโรคนี้จะเจอบ่อยนะครับท่านที่ปลูกพริกน่าจะรู้นะครับโรคนี้คือกุ้งแห้งแท้นะครับเกิดจากเชื้อราแอนแทรคโนสนะครับ ผมแนะนำยาดีๆไปเลยแล้วกัน อะซ็อกซี่สโตบินบวกทีบูโคนาโซนตัวนี้จบแน่นอนครับเป็นยาเชื้อราที่ดีมากเป็นรูปครีมฉีดผ่าดอกผ่าเม็ดอะไรได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นยา2กลุ่มมาบวกกันนะครับทำให้ประสิทธิภาพเขาสูงมากนะครับก็คือกลุ่มสโตบิลูรินนะครับมาบวกกับกลุ่มโคนาโซนเนี่ยนะครับพวกนี้เป็นสุดยอดของยาเลยอะซ็อกซี่โซบินกับทีบูโคนาโซนนะครับภาพนั้นยานี้นะครับโอเคอัตราใช้ประมาณสัก 20 cc ถึง 25 cc ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ พอดีได้ภาพหนึ่งมาภาพนี้ครับตอนนี้ในนาข้าวนะครับมาอีกแล้วพอหน้าฝนนะครับคนที่ปลูกข้าวช่วงนี้เจอหนอนนะครับพวกนี้ก็จะเป็นตระกูลพวก หนอนม้วนใบนะครับหนอนใบขาวหนอนกัดใบนะครับก็แนะนำยาตัวใหม่ไปเลยแล้วกันจะได้ไม่มีปัญหาเนาะนะครับท่านจะใช้ตัวเก่าก็ได้อ่ะเดี๋ยวเอาตัวใหม่ก่อนแล้วกันตัวนี้เขาบวกมาในตัวเลยเป็นสารกลุ่ม 22A บวกกับ 15 โนวานูรอนบวกกับอินด็อกสคาบนะครับขวดหนึ่งประมาณสัก 4-5 ไร่ไม่เกิน 6 ไร่ประมาณนี้เนาะนะครับ ตัวนี้เป็นยาครีมด้วยแล้วเป็นยาออกมาใหม่แล้วก็พวกหนอนพวกนี้สบายมากเลยเป็นทางของเขาเลยหนอนห่อใบข้าวนะครับหนอนใบขาวหรือว่า หนอนกัดใบนะครับหนอนขยอกอะไรพวกนี้ที่เขาเรียกกันนะครับโอเคในนาข้าวใช้ได้ดีมากตัวนี้นะครับ อินด็อกสคาบบวกกับโนวานูรอนภาพนั้นยานี้นะครับโอเค นะครับผ่านไปนะครับมีตัวอะไรอีกนะครับมีภาพหนอนเจาะลำต้นนะครับหนอนเป็นด้วงนะครับเป็นด้วงไม่ใช่หนอนเนาะ ด้วงหนวดยาวนะครับ พวกนี้นะครับส่วนใหญ่แล้ว ขึ้นมาจากดินเลยนะครับเจาะขึ้นมานะครับแล้วก็แทงเข้าไปแล้วก็ฝังตัวดักแด้นะครับเป็นเปลือกแข็งๆเหมือนไข่แล้วก็เจาะออกมานะครับพวกนี้ต้องใช้ยาประเภทยาปวกนะครับภาพนั้นยานี้นะครับก็อัตราใช้แบบนี้ก็สัก100 ซีซีก็ได้ต่อน้ำ20 ลิตรลดที่โคนต้นได้หรือถ้ามันเป็นเยอะหรือว่าเราเห็นรูที่มันเจาะเข้าไปเราสามารถใช้ตัวอีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับ เห็นที่เขาใช้กันนะ10 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับใส่เป็น syringe เลยแล้วก็ฉีดเข้าไปในรูนั่นเลยนะครับอัดเข้าไปที่ต้นก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับผ่านไปอีกนะครับหนอน กระทู้นะครับหนอนกระทู้หอมหนอน กัดกินใบผักใช่ไหมภาพนั้นคือหนอนกัดกินใบผักหนอนกระทู้หอมนะครับก็แนะนำตัวเมื่อกี้ได้เลยนะครับโนวานูรอนบวกอินด็อกสคาบนะครับภาพนั้นยานี้โอเคนะครับไปแล้วนะครับเหลือเวลาอีกเล็กน้อยนะครับ เป็นโรคคล้ายๆกันเลยไม่ใช่โรคคล้ายๆกันโรคจากแบคทีเรียเน่าเละ ในผักแบบนี้นะครับเน่าเละใช้ยาแบคทีเรียที่ผมบอกนี่เลยเจนต้าไมซินซัลเฟตบวกออกซี่เตตราไซคลินไฮโดรคลอไรด์นี่นะครับยานี้แบ็คทอลนะโอเค อันนี้อาจารย์ใช้อยู่ประมาณ50 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรเนาะอีกโรคหนึ่งสุดท้ายละนะครับในนาข้าวแถมให้นะครับโรคนี้เห็นไหมครับ ภาพนั้นคือ ขอบใบแห้งเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียสังเกตว่ามันจะมีน้ำเยิ้มๆสีเหลืองออกมานะครับพวกนี้มันจะไม่มีในกลุ่มเชื้อรามันจะมีโรคในกลุ่มของแบคทีเรียที่มีลักษณะเยิ้มเละเน่าพวกนี้ก็ใช้ยาตัวนี้แหละครับเจนต้าไมซินซัลเฟตบวกกับออกซี่เตตราไซคลินไฮโดรคลอไรด์นี่นะฮะแบบนี้เลยโอเคอันนี้คือยาแบคทีเรียภาพนั้นยานี้ นะครับโอเคเรียบร้อยครับวันนี้ได้กันไป10กว่าภาพนะครับความรู้เต็มๆอัดแน่นกันเลยนะครับแล้วก็หวังว่าจะเอาแนวทางตรงนี้นะครับไปใช้ประโยชน์ได้นะครับก็ รายการนี้ก็มีผู้คนสนใจมากนะครับทุกๆครั้งเนี่ย หลังจากที่ผมลงโพสต์ตัวภาพนั้นยานี้ไปเนี่ยคนดูหลายพันท่านนะครับบางคลิปเนี่ยเป็นหมื่นเลยนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์หลายๆคนก็แชร์ออกไปด้วยนะครับคนอื่นก็บอกว่าได้รับแชร์จากเพื่อนนะครับแล้วก็เข้ามาติดต่อสอบถามแนวทางที่จะใช้ยานะครับบางท่านรีบร้อนก็หายาในพื้นที่ผมก็จะแนะนำให้เนาะแต่ถ้าบางท่านที่พอจะรอสินค้าได้นะครับ 1-2 วันเนี่ยผมก็จะส่งไปให้ทั่วทุกที่ทั่วประเทศไทยปัจจุบันเราไม่ได้แค่ส่งในเมืองไทยนะครับ ผมส่งออกไปทางมาเลเซียไปทางพม่าไปทาง ลาวแล้วก็ทางเขมรได้แล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วงครับยามันส่งไปได้นะครับท่านจะสะดวกเป็นโอนเงินเป็นปลายทางยังไงก็ inbox หรือว่าแชทเข้ามาคุยกับแอดได้เลยนะครับโอเคนะครับ วันนี้ได้ความรู้กันไปเต็มที่แล้วนะครับไม่มีข้อสงสัยใดๆแต่ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยก็ถามมาใต้โพสต์ได้หรือจะ inbox สอบถามแอดเข้ามาโดยตรงก็ได้นะครับหรือโทรมาก็ได้นะครับที่เบอร์โทร 0928064466 นะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับรายการภาพนั้นยานี้นะครับโอเคครับวันนี้ผมแท็กซี่และเพจพีเอ็นเกษตร 2018 คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ให้แอดสักนิดหนึ่งนะครับขอบคุณครับไปแล้วครับสวัสดีครับ